สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูเขาทองนะครับด้านบนอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศของวัดนะ แล้วก็วันนี้จะมีงานนะครับเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศโดยรอบของวัดก่อนนะครับ นี่ฮะนะ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลย มีร้านของกินด้านนู้นคือภูเขาทองอยู่ข้างบนสุดนะครับเดี๋ยวเราลองเดินดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ร้านค้า เข้ามา ก็จะมีแบบร้านขายของมะพร้าว โอ้ด้านนู้นเป็นกุ้งนะครับ ลองเดินดูซิว่าเป็นอะไรบ้าง นี่เลย อันนี้เป็นแบบบูชาดอกบัวประทีปถวายเป็นพุทธบูชานะฮะ สามารถแบบ มาลอยตรงนี้ได้นี่เห็นไหม เขาจะทำเป็นแบบจุดที่ให้ ลอยเทียน เดี๋ยวเราเดินวนไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเรามาแล้วก็จะได้แบบเดินไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย ไส้อั่วนะฮะ เลยนะครับ ขนมเบื้องนะฮะ โอ้ของกินแบบเยอะมากเลย
เฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน นะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
จอปู
บางคนนั้นไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับ วันนี้
อ๋อนี่ของดี
เรามีต้นเฉาก๊วยนะครับ เอามาให้ดูด้วย บางคนนั้นเคยกินแต่เฉาก๊วยแต่ไม่รู้ว่า
เฉาก๊วยชากังราว
เฉาก๊วยนั้นเขาทำมาจากอะไร
คือเราต้องแบบเดินด้านล่างก่อนนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปด้านบนเลยอ่ะ แล้วก็ลงมาด้านล่างอะคนจะเยอะนะครับทุกๆปีอ่ะเราต้องเดินข้างล่างให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยเดินด้านบน ไม่อย่างนั้นคือ เย็นเนี่ย5 โมงเย็นนะครับ งานเขามีถึงวันที่20ตั้งแต่วันที่29นะฮะนี่ขนมลา29จนถึงวันที่7เดือน พฤศจิกายน เดือนยาว ฝั่งด้านนี้ก็มีนี่มีแบบโมจิครีมชีส โมจิครีมชีส79 บาท พาเดินดู คือ ส่วน ช่วงนี้อาจจะถ้าพูดผิดเรื่องเดือนก็ต้องขออภัยนะเพราะว่ามันเป็นแบบช่วง เหมือนแบบปลายเดือนต้นเดือนน่ะบางทีมันจะพูดแบบตุลาพฤศจิกาอะไรเงี้ยอาจจะแบบวันผิดอะไรเงี้ยเนาะแต่อันนี้คือจะเป็น27ตุลาถึง7พฤศจิกายนนะฮะอย่างมีหมูยอ ร้านค้าแบบเยอะเลย ไปเดินดูทางนี้สิ ชาไทย ปังเวอร์นะฮะ ร้านขนมของกิน อันนี้เป็นแบบหลวงพ่อ พระวิหารหลวงพ่อดำนะครับด้านในสวยมาก สาธุ พระวิหารหลวงพ่อดำนะครับ ไป เดี๋ยวเขาเดินหน่อย อันนี้คือ โพเงินโพทอง นี่ เอาไว้แบบลอยเทียนนะครับ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ด้านนี้มีแบบว่ากุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะกุ้งแช่น้ำปลายำหอยนางรมนะฮะมีลูกชิ้นนี่ โอ้ยนี่แบบ อาหารใต้นะ ดู เคี้ยวชีสนะครับ ไมโลครีมชีส โอ้ ของกิน ร้านค้าเยอะแยะ กะเพรา เกี๊ยวซ่าก็มี พิซซ่าชิ้นละ25 บาทนะครับ นะ อุดมโชคข้าวผัดเมืองทองนี่ก็จะยาวไปประมาณนี้ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบโซนของกิน เดี๋ยวพาเดินดูอีกโซนหนึ่งนะ ในร้านแถวนี้ก็มี อันนี้เป็นอะไรลอดช่องนะครับ อ๋ออันนี้ลอดช่องแบบทำสดๆเลยนะ59 บาทนี่เราชอบกินของเขาอยู่นะที่เป็นแบบปั่นอะ ลอดช่องปั่น ร้านชำ ร้านชำนะฮะ นะ ก็จะมีแบบ ของขายรอบๆภูเขาทองนะฮะ ถ้าใครแบบว่า มาเดินก็ สามารถมาเดินช้อปปิ้งมาเดินหาของกินได้อันนี้จะเป็นทะเลดอง เป็นแบบข้าวเกรียบนะครับ อันนี้คือสายไหม <laughs> เพิ่งซื้อไปกินเมื่อวาน ไม่ใช่ที่นี่นะซื้อจากงานอื่นนี่มีแบบว่าขนมลาด้วย นะครับ นี่ เดี๋ยวเดินต่อนะฮะก็ไปดูกันว่า อะไรบ้างมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง เดินวนๆ ปีที่แล้วน่าจะมีอยู่ตรงลานโพด้วยนะที่เป็นอาหารแต่ละภูมิภาคอ่ะ อันนี้คือพาเดินวนดูบรรยากาศ ไทยมัสซาจ ก็คือแบบมีนวดนะนวดเท้านวดตัว นี่ตรงนี้จะเป็นโซนขึ้นด้านบน แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนตอนนี้นะทุกคนเพราะว่ามันยังไม่มืดเราต้องรอให้แบบว่าแสงสว่างหมดก่อนถ้าแสงหมดปุ๊บเนี่ยเราขึ้นไปด้านบนมันจะสวย ลองไปเดินดูแบบนึงกันนี่อันนี้คือทางขึ้นนะครับ คนไทยขึ้นฟรีแต่ถ้าเป็นต่างชาติอยู่ที่100 บาทนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นเนาะให้มืดก่อน <laughs> ฟ้ามืดก่อน ไปเดินดูไปเดินหาของกินกันก่อนดีกว่าพวกเราอ่ะ นี่ นู้นมุมนู้นก็มีขายของนะ มุมข้างหน้าอันนี้คือเดินมาก็ เดินมาถึงตรงนี้แล้ว อุ้ยอันนี้เป็นแบบจุด นี่ตัวนี้ก็ อันนี้ ไฟเปิดมีเทียนนะครับลอยประทีป20 บาทนะครับ ผมมีถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปแบบโบราณโบราณอย่างเงี้ยนะ มุมนี้จะเป็นแบบมุมลอยประทีปนะครับ ทุกคนสามารถมาลอยได้นี่ สวยงาม โอ้ โอ้ ห่อหมกทะเลย่างเจ้าสำราญนะครับ นี่ กุ้งแช่ ไปเดินดูบรรยากาศว่าแบบ เป็นอย่างไรบ้างนี่มีคุกไก่ฉีกเนี่ยเดินยาวๆไปด้านหน้าเลย เห็นไหมโอ้ โอ้หมูยอเนี่ย10 บาทนะทุกคนมีหมูยอจัดจำหน่ายแล้วก็นี่ข้าวเกรียบนะครับ คือในงานเนี่ยเขาก็จะ เป็นประมาณว่าแบบ สำหรับคนขายนะก็จะ ใส่เสื้อผ้าโทนสีสุภาพเนาะ ดำขาวน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ ลูกชิ้นอันนี้หมดละแล้วก็เดินออกไปด้านนอกเนี่ยเมื่อสักครู่เราเดินมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราเดินพาไปเดินดูข้างนอก มันมีอีกหลายมุม นี่ ของกินน่ะ เยอะอยู่ แล้วก็ลานตรงนู้นอีกนะ อันนั้นจะเป็นแบบลานวัฒนธรรม กุ้ง โอ้ มีแบบ หลายอย่างนะ น้ำข้าวโพด นี่ เดินยาวๆไปเลยของกินเยอะมาก ด้านนี้เป็นอะไรอ๋อด้านนี้เป็นแบบ กุ้งแช่น้ำปลา อุ้ยด้านนี้เป็นขนมลา โอ้กุ้ง อุ้ย สับปะรดทอด สับปะรดทอดน่ากินมาก ในด้านข้างก็มีคือเขาก็จะแบบหลายร้านนะวันนี้รู้สึกก็จะเป็นวันแรกของคนละครึ่งนะคนก็จะเนี่ยมีร้านค้าร่วมคนละครึ่งเยอะแยะเลย สามารถแบบ สแกนคนละครึ่งได้นะครับ นี่เห็นไหม เยอะเลย เยอะแยะ แบบป้ายคนละครึ่งเต็มเลยทุกคนมาใช้สิทธิ์ ที่นี่ได้เหมือนกันนะฮะ มา นี่ร้านน้ำลำไย นี่ ขนม อันนี้เป็นแบบ โคขุนนะฮะ โคขุนไม้ละ10 บาทเท่านั้นเอง อุ้ยร้านค้าเยอะแยะเลยอ่ะ เนี่ยเราเดินมา อันนี้คือถ้าเดินตรงนี้ไปก็จะเข้าไปที่แบบภูเขาทองที่เราเดินรอบเมื่อสักครู่นะฮะ นี่
มาจากบางบานด้วยจ้า
นะ
มารถไฟจ้า
ฮะ
มาอยู่บางบานบางบาน
นี่เหมือนแบบ ของกิน
มาคนเดียวเดี๋ยวโทรกลับจ่ายตังค์ก่อน
โอ้ ขนม เห็นครับถ้ามาเดินชม เห็นไหมนะ เยอะแยะเลยร้านด้านข้างก็มีนะครับด้านข้างเขาก็จะมีแบบว่าของกินเยอะแยะ ร้านน้ำร้านแบบน้ำลำไยเนี่ยอุ้ยลำไยเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม น้ำลำไยก็มี โอ้ อุ้ย มาทางนี้เป็นลูกชิ้นเอ้ยลูกชิดเอ้ยไม่ลูกชุบ <laughs> ถึงโป๊ะ มีแคบหมูด้วย แคบหมู อันนี้ โอ้สวยมากตรงนี้มุมเนี้ยทุกคน เห็นปะ มุมนี้สวยมาก
ชีจ้าแวะก่อนจ้า
อ่ะไป เดิน ชมบรรยากาศเนี่ยลูกชิ้นทอด
ยังไม่เคยกินเฉาก๊วยแท้ๆลองมาชิม
อันนี้คือแบบ
ดูว่าเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชากังราวนั้น
อ๋อบรรยากาศงาน
อร่อยจริงหรือเปล่า
<laughs>
ถ้าท่านจะกินเฉาก๊วยครั้งต่อไปก็อย่าลืมนะครับเฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชากังราว
เดิ นดูแล้วก็หิวแล้วนะเริ่มหิวแล้วนะอุ้ยมีทุเรียนด้วย39 บาทเนี่ยนะ ทุเรียนของกินแบบเยอะแยะเลยลาซานญ่าทุกร้านรับคนละครึ่งหมดเลยเห็นไหมหอยจ้ออันนี้เป็นแบบ นกกระทาย่างนะฮะ มาจากสุโขทัย นี่ด้านนี้อันนี้เป็นแบบปูเหรอ ปูนี่ขนมหวาน ถังหูลู่ก็มา เดินมาทางนี้นี่อันนี้คือจะเป็นร้านแบบ นั่งกินเลยนะก๋วยเตี๋ยวเรือขนมจีนอย่างเงี้ยนะ ก็คือแบบว่าเป็นร้านใหญ่สามารถมานั่งกินได้เลยผัดไทย โอ้ เยอะแยะเลยอะทุกคน โอ้ยขนม อ๋อนี่ ขนมหวานนะครับ8 โมงถึงตี 2หอมมากผัดไข่ ผัดไข่ก็10 บาทนะขนมหวานต่างๆ10 บาทหมดเลยโอ้ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะแม่ปู ร้านค้า <laughs> รู้สึกว่าร้านค้ามันจะคล้ายๆกันกับข้างในนะ นะ อืม อ๋อ อ๋อปีนี้เขาไม่ได้มีด้านในทุกคน ทุกปีเขาจะมีตรงนี้ใช่ไหมที่มีอยู่อะปีนี้ไม่มีนะ เนี่ย ปีนี้จะมีแค่แต่ก่อนอะทุกปีอาจจะมีโซนด้านในเยอะมากนะ ไปเดี๋ยวพาไปเดินดูโซนของกินกันต่อ นี่ เห็นไหม ขนม เยอะแยะ นี่เห็นนะ นี่คือเป็น อีกโซนหนึ่งนะฮะ ฉะนั้น คือที่แรกเราว่าจะเดินมาตรงโซนที่เป็นแบบโซน ต้นไม้นี้ก่อนเนาะแต่ว่าปีนี้ไม่มีนะ แล้วก็จะมีแบบเฉพาะด้านข้างฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราเดินตรงด้านข้างนี้เลย แล้วก็หาของกินอะไรเงี้ยไปเลยเพราะว่าด้านในไม่มี หมดละ มีแบบ เกี๊ยวปู ลูกชกนะเห็นไหม เต่าลุยสวน ขนมต้ม เดินเข้าไปเหมือนเดิม <laughs> คือสุดแล้วไงสุดทางนี้แล้ว เดินไปก็น่าจะไป หาของกิน กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง โอ้โห ให้ดู ร้านค้าแล้วกันเนาะ ว่าแบบร้านค้ามีอะไรบ้างเผื่อใครสนใจอยากกินอะไรก็จะได้แวะมา นี่ข้าวเกรียบว่าวโบราณจากเพชรบุรี และมีเม็ดมะม่วงด้วยทุกคน น้ำมะพร้าว ร้านของกินก็ประมาณนี้นะฮะเยอะแยะมากมาย ผัดไทย โอ้แมงกะพรุนหัวกระสุน ทุกไซส์59 บาทนี่ไก่ย่างจิรพันธ์ก็มานะฮะ อุ้ยสวยมากตรงเนี้ย คือมุมนี้ สวยมากทุกคนเนี่ยดูนะ
กลางเฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยชาตำราวของเรานั้น
เฉาก๊วยชะกังลาว
ไม่ใส่สารกันเสีย
ลูกชิ้นทอด อุ้ยแบบรับคนละครึ่งหมดเลยนะร้านค้า คือใครมีคนละครึ่งนี้มาสแกนได้เลยนะครับ เยอะแยะเลย น้ำพริก แคบหมู คืองานเขามีตั้งแต่แบบ 29 นะ 29 ตุลาถึง 7 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็ลองมาเดินเดินซื้อของได้ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาเดินเยอะแยะเลยนะแล้วก็คนไทยก็เยอะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะนะฮะ หมึก มีหมึกมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะจอปูนี่จอปู50 บาท ลูกชิ้น ไปเดี๋ยวไปไหว้พระด้านในก่อนนะฮะ ไหว้พระเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดินดูของกินกันต่อนะ ร้านแบบ เป็น feel แบบถนนคนเดินนะเนาะ ยาวๆร้านแบบว่า เยอะมาก เนี่ยเราเดินเข้าไปก็จะเป็นแบบ อันนี้แล้วนะ ภูเขาทอง ตรงนี้สวยมาก ขนมเบื้อง ขนมเบื้อง1 บาท โอ้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศของโซนขายของนะครับก็จะอยู่ด้านข้างวัดนะเนี่ยก็จะมีแบบยาวๆไปด้านนู้นเลย
ลองหนมครกไม่ขายยังวะ
ของเยอะแยะเลย เนี่ยพอเดินเข้ามาก็จะมี ร้านของกินข้าวขาหมู ก๋วยเตี๋ยวเรืออันนี้มีแบบขนมลา อันนี้คือตรงนี้เราเดินกันแล้วนะก่อนหน้านี้ที่เราเดินแบบรอบแรกอ่ะ ก็จะมีแบบร้านค้าตรงนี้ โอ้ของกิน เยอะแยะ อ๋อแต่ว่าด้านในก็คือจะเป็นส่วนมากเขาจะเป็นร้านที่แบบอาจจะไม่ได้นั่งกินอะนะเป็นซื้อแล้วก็เดินซื้อแล้วก็เดินอะไรเงี้ยนะ ก็จะ feel นี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการพามาเดินเล่นที่ งานวัด ภูเขาทองนะครับประจำปี 2568 นะครับ 29-7 พฤศจิกายน 2568 ถ้าใครแบบว่า สะดวกว่างๆนะมาเดินเที่ยวงานได้เลยของกินเยอะมากแล้วก็คนก็เริ่มแบบทยอยมาแล้วเห็นไหมพอแบบตอนมืดๆปุ๊บแบบคนจะเริ่มทยอยมาเพราะว่าตอนกลางคืนมันก็จะสวยเนาะกลางคืนก็คือจะมีไฟมีแบบว่าความแบบ สีสันอะไรเงี้ยนะ แสงไฟจากร้านค้าแสงไฟจากสถานที่ต่างๆนะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับนี่ด้านหน้า หาซื้อน้ำซื้ออะไรกินดีกว่าทุกคน
ต้นสดนะครับจะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่จะมีใบเหมือนใบสะระแห้น่นะครับแต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยาเฉาก๊วยนะครับ
โอ ร้านน้ำเปล่าอ่ะประมาณนี้แหละทุกคน
เฉาก๊วยชาตำราของเรา
ถ้าใครแบบว่างว่างๆมาเดินได้เลยนะช่วงเย็นๆนะแนะนำมาแบบช่วง5 โมง 6 โมงเย็นนะมันกำลังสวยไงเห็นไหม แสงสีสันสวยงาม เป๊ะมากอ่ะเดี๋ยวเราต้องเดินออกไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะให้ดูประมาณนี้ ของกินเยอะมากเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน น่าจะไปกินข้าวแบบ ข้างหน้านี่แหละแล้วก็ กลับไปทางรถไฟฟ้า สวยงาม แสงมันจะแตกต่างจากช่วงกลางวันเนาะ ช่วงกลางวันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกลางคืนก็เป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกินอะไรดีอะเราจะไปหาน้ำเปล่า เฮ้ยฝนมา ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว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 นี่เห็นไหมฝนมาแล้ว ว้าวสวยมาก
ได้จ้าหมูเห็ดไก่ฉีกผลไม้สดด้านนี้นะคะแวะได้เลยได้เลยจ้า อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรได้ค่ะ สูตรแล้วจำได้ค่ะต้องมั่นใจค่ะ แวะได้เลือกได้แวะได้เลือกได้ด้านนี้นะคะ แวะแกงโมจิได้ไหมจ๊ะแวะก่อนได้นะจ๊ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นจุด ทางเข้าแรกที่เรามากันนะ ถ้าใครมารถไฟฟ้าก็จะมาเข้าประตูนี้แหละตรงถนนบริพัตรนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่า มีอะไรน่ากินหรือเปล่า นี่ด้านนอกเขาก็มีขายเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับด้านใน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ฝนตกแล้วทุกคน เป็นหมี่ ร้านน้ำ โอ้ร้านค้ากระจายออกมาอยู่ด้านนอกเยอะมากเลย เราจะ เดินตรงนี้นะครับเดินย้อนกลับไป รถไฟฟ้าถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆก็ถึงรถไฟฟ้า MRT 3ยอดประตู1นะครับ จากหน้าวัดเนี่ยแล้วก็ ตรงนี้อยู่ฝั่งถนน บริพัตร นะ <laughs> ถ้าพูดไม่ผิดก็คือบริพัตรนะ นี่ก็คือแบบเดี๋ยวเราก็จะเดินยาวๆไป ก็จะไปถึงที่ MRT นี่ก็จะเป็นบรรยากาศงานนะ พามาเชิญเดินชม ตอนนี้ก็คือแบบเป็นร้านค้าที่แบบว่ามาขายของนะก็จะอยู่ด้านนอกกันเยอะแยะเลยแล้วแต่ว่าเรา อยากกินอะไรเนี่ยมาเดินได้เลย เห็นไหม คนก็จะมาแบบเยอะแยะ โอ้ยด้านนู้นก็มีของกินเยอะอยู่นะ ร้านชา ร้านขาหมูเห็นไหม บรรยากาศแบบตอน ค่ำๆนะ นี่ด้านนอกเขาก็มีแบบร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรอย่างนี้ด้วยนะ สามารถมานั่งกินตรงนี้ได้ นี่ ของกิน ขนมเบื้องนะฮะ น้ำใบเตย ฝนมา
น้อยนะถ้า40
บรรยากาศงานนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ นี่ก็มาเดินชมบรรยากาศได้ สบายๆนี่ โอ้มีแบบนี้ด้วย หมดแล้วนี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่ถ้าอยู่ที่ถนนบริพัตรเนี่ยคือถ้าเรามาจากรถไฟฟ้าเราเดินตรงมาใช่ไหมเราออกมาแล้วก็แบบเดินตรงมาเรื่อยๆ มาตรงถนนบริพัตรนี่ก็จะมาถึงวัด ประมาณนี้นะครับสำหรับการพามาเดินชมบรรยากาศงานวัดภูเขาทองนะครับ 29-7 พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวซันก็ <laughs> อาจจะยังไม่ได้กลับทันทีทีเดียวเดี๋ยวก็จะไปเดินเล่นไปเดินช้อปปิ้งไปซื้อของอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าอันนี้คือที่แบบพาเดินเนี่ยเป็นการพาทุกคนเดินดูบรรยากาศก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อของทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบบถ่ายไปด้วยซื้อไปด้วยมันก็จะเกะกะนะไหนจ่ายเงินไหนถือของอะไรมันจะไม่สะดวกนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเจอกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวซันก็จะ ซื้อของเสร็จปุ๊บไปเดินอีกหนึ่งรอบแล้วก็เดินกลับรถไฟฟ้านะครับ